น้ำเนาะเอ่ยเนาะขอบคุณขอบคุณกำลังแรงอกแรงใจจากพี่น้องทุกหม่องทุกบอลเด้อจ้าเด้อให้มยุรี ดาวกระจายพร้อมด้วยคุณสมบูรณ์ปากไฟค่ะอ่ะรอบนี้มอบหน้าที่ให้สมบูรณ์ปากไฟค่ะตักใต้ยาตีพี่น้องของเฮาซะก่อนเนาะว่าแม่นข่อยย่อยเบิดละตีเท่า
เป็นเฮียฮื้อนำยางเหลียงมันคือหลายคักหลายเนี่ย
สงสัยสิแม่นน้ำยางเลี้ยงให้ยางตายพูนละ
เสียงปรบมือดังๆครับเป็นกำลังใจให้กับมยุรีดาวกระจายครับพี่น้องนะครับสาวงามสาวซาสาวลือควนจีควนใจของพี่ของน้องเฮาช่างเปิ้ลน้องหงหัวแถลงหนองกีล่ำไปมาดนะครับผมมือนี้นะครับสมบูรณ์ปากไปพร้อมทั้งมยุรี
ขอบพระคุณค่ะ
ดาวกระจายเดียวดีใจนะเมียเนาะนะครับได้กลับมาเราใส่พี่น้องเฮาเช่าตำบลเสาเดียวนะครับเดี๋ยวปากตอนจากสองสาวผลงานก่อรองก่อล่ำในรอบแรกสกอนจะคอยโคงจะคอยอวยเข้าสู่เสียงปีสแคนเสียงหลองเสียงล่ำในลำดับต่อไปครับคุณแม่ครับขอบคุณขอบคุณสำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพนะครับเตรียมความหักความแพงเตรียมความหักความเมตตากับสมบูรณ์ปากไปละกับมยุรี ดาวกระจายนะครับเอาฝาสางที่ภูลังกาครับปากตอนผลงานกอลองกอล่ำสกอนครับคุณแม่ครับ ขอบคุณตากล้องสุดหล่อด้วยนะครับ ถ้าเห็นน้องไส้รอคือเจ้าของนี่แหละพี่ พี่น้องทั้งปลากล้วยนะกระยับออกมาได้เด้อครับเด้ออย่าไปอยู่ในแล้วมันจะเหยียบนอกกล้วยมืนเด้อ ขับ รถหอบใจมาไกลถึงที่พาใจที่เจ็บดวงนี้พึ่งบารมีที่ภู ลังกา ฟ้า สางมองทางสุดโค้งขอบฟ้า มาหอดแล้วภูลังกาวันนี้ลูกมา ตามคำอธิษฐาน เดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนาเจอกันโอ้ยยี่สิบสองมิถุนาเจอกันนะพี่น้องทั้งนั้น เฮ้ย ขอเสียงคนหนีผัวมาเที่ยวหน่อยแล้ว ไอ้ป๋าไปจังไหนเนาะเท่าอยู่เฮียนนี่เนาะ ตะวันโผล่พ้นขอบฟ้าที่ภูลังกาสาแสงมาสวยเด่นมองเห็นไปคลื่นเงาอยู่เพียงบนดังต้องมน นาคามปาดน้ำตามาขอพรเจ้าปู่ช่วยอุ้มชูหัวใจให้พบรักครั้งใหม่ขอคนจริงใจให้ลูกสักคนเถิดนา ปู่นาคายานาคีช่วยดลใจให้ได้พบสบตากราบลงตรงเสียนบนถ้ำนาคาวันนี้ลูกมาขอความเห็นใจ บังบอกคงลืมเขาได้ ลืมเขาได้เลยพาใจบนมันขับรถมาจากบ้านน้ำตาหน่อยแม่นสุดทางหอบหัวใจห่างห่างนำทางมาปู มาปูนำทางมาปูซอยเอ็นดูลูกเต้าผู้นังเศร้าเป็นเป้าได้ ฝากหัวใจไว้ผลผู้ลังกาฝากผู้นาคาเอลือนำทางสดใส ตะวันโผล่พ้นขอบฟ้ายิ้มรับวันใหม่ ตั้งใจมาขอพรคุ้มภัยจากคนใจร้ายที่เขา บอกแค่ ดูแลตัวเองคนภายดูแลตัวเองคนภายไว้ใจในมันคุมมาสวงในมันคุมมาสวงเสียถือบ่ร่องมาสมพงกับเจ้ากับเจ้าไอ้กับเจ้ากับเจ้ากับเจ้าไอ้กับเจ้ากับเจ้าหากมาเศร้าเป็นเปลี่ยนทางหอบก็บังขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ฝากหัวใจให้ผู้ช่วยดูแลเลือกคนที่แก่มาเคียงสอนมาเคียงสอน โอ้ยตกมาปีนี้เอียสีหีข่อยคือทรงผู้ดีก็เก่าแต่น้อมันเนี่ยเนาะ มารอบนี้ก็จ้องเป็นสาวเปิ้นๆแต่สนอง จดหมายสามซองครับผมฝากตอนเจ้าบ่าวสกอนครับ ขอเสียงทีมงานคณะเจ้าภาพดังๆหน่อยครับ ขอบคุณครับผม จดหมายใครมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงงเจ้าเก่าคนเดิมส่งมาไปเติมจำไม่นงจากชายบ้านติดป่าดงคนจนที่ยังรักนางข้อความมีมีมากมาย จากชายที่ไร้คนมองครวญคราง จะตอบไปตอบพี่ไม่มาข้ามตามใจเอวบางพี่ดังคนหมดหนทางวิ่งวอนอ่อนเป็นเอ็น ใจ ขอรอยยิ้มสาวโสดหน้าเวทีหวานๆหน่อยแล้ว เจ้าคงมีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีบีอ่านจดหมายการมีพงสั่งซ้ำบ่จะมองกะคันบ่ชอบกะยองฉีกมันเลยดังขั้ว เอาดังขวกฉีกมันเลยดังพวกไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนมีด้อยปม เอวกลมไม่รักพี่จะรักใครอุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความภาคเพียรรักนางล้นใจหนึ่งเดือนนั่งเขียนหนึ่งใบฝากใจแนบมาสามสองครับผมน่าจะได้นะครับ เฮ้ยข้ายอมบ่มีติจักลอยนะ เจ้าพ่อมองคนไตเน่ คนไตเน่สิตนแก่ขนาดทวนหากแม่นวนบ่ห้องสิตามจ้องหอดเทือนกระจังเบาสู่เทือนหัวอกพังดังแก เอาดังแกหัวอกพังดังแก หากตรงนี้ไม่แค่ไม่ตอบจดหมายหากตรงนี้ไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชายก็ส่งขึ้นมาทั้งสามสอง โทรไปกับว่ารับแชทไปกับว่าตอบ ก็เลยตัดสินใจเขียนจดหมายไปหาสะดอก จะเสือหอดบ่หอกซ่อนซ่องมาสามช่อง สาวแหล่บ้านหน้าครับผมปากตอนจากกันครับ ขอเสียงสาวแหล่ช่างตำบลเสาเดียวได้แล้ว โอ้ยจะนั้นมันคือจิแหล่คักแหล่แน่แต่น้อเฮ้าหมดเนี่ยเนาะ นี่ ไม่ได้แท้เมื่อกองข้าวรางวัลอยู่ หอมแก้มในบัดนี้ ยี่สิบบาทมันสิกองข้อลงมาเนาะข้อมันก็ส่งแข็งแต่เนาะ ใหญ่ ใหญ่ ยี่สิบบาทข้อนอกจะนั้นมาแข็งแต่ใหญ่ ลองจกมาจากลอยก็นะฮะเทียมมันข้ออ่อน โอ้ยข้อ ข้อหามันยังไม่แข็งแต่ เนาะใหญ่เนาะ ขอบคุณครับเอาจับมือสักก้อนใหญ่ลอยหนึ่งข้อมันจะคอยสิอ่อนแน่แน่มันมาลงอีหลีใหญ่มันมาลง เฮ้ยข้อมาแล้วจะมามึนขักมึนเนี่ย เอออันนี้อ่อนแล้วอ่อนละใหญ่อ่อนแล้ว ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุดสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญร้อมเร่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนา มา น้องหวังประคองความหาให้สดใสย่านตะน้องคนดีพอเห็นใจหรือที่บ้านยากจนคนบ่มี อายจะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองแพงอายพร้อมจะไปขอขอแต่น้องคนดีต่างตารอน้องจงรอวันนั้น บ้านวิวา เอาแหล่เอ้ยแหล่ฮอนเด้อแหล่เด้อ เฮ้ยเฮ้ยอ้าว ป้าทางนี้จะได้มาคือน้ำไหลออกจนจนคักแน่แต่ ขนาดมองบ่ไม่หู้สำนีชมมองมีหู้เสียทำใดน้อน้อง ขอบคุณสำหรับแม่ครูเกษราด้วยนะครับผมรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีนะครับทีมงานคณะเจ้าภาพ ได้มาพบคนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาบ้านได้พบน้องคืนนั้นสุดสำราญพบในงานผ้าป่ามสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีเล่นใจ อายหนีจากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใสย่านตะน้องคนดีบ่เห็นใจหรือที่ว่าอายอยากจน คนบ่มี อายจะหาเงินทองมาขอแต่งถ้าดองแพงอายพร้อมจะไปขอขอแค่น้องคนดีต่างตารอขอแค่น้องมยุรี ต่างตารออายจะรอวันนั้น บ้านวิวา สิทาได้ว่าเท่าอีกสองปี ให้ล่ำเก็บเงินกับล่ำใส่หนีจะสองปีสักก่อน เสียขายงัวขายข้วยขายหอดคอขายหอดขี่ไปแต่งดอก เฮ้ย อ่อนซ่อนอีแม่เสียไล่จะได้มันก็เต้นกักเต้นแน่แต่ไม่จะได้มามวนก็มูเถอะ เสียงปรบมือสวดๆครับพี่น้องเดี๋ยวแม่ห่างมหาเสน่ห์ถาจะเข้าเด้อที่รักเด้อเออถ้าพ่อจะเข้าเด้อแม่เด้อเดี๋ยวพ่อจะจัดให้เด้อเอายกแรกแค่มันเอาไว้สำนีสะก่อนนองหน้าหางเขือลงไปซับเงือซับไข่จะบาดสะก่อนละ ขนาดยกแรกแค่มันเฮียแตกเฮียแตนน้ำแตกน้ำแตนเฮียไหลซึไหลซึมเออหน้าผากแกนแกนกับซ้ำนี่สมองมีหู้เสียซ้ำใดเนาะแม่เนาะ แตกตะน้ำทั้งห่านนี่ละนาไปที่จะได้มาไงเดี๋ยวคือเอาสายยางมาสีดให้เจ้าบาทได้ไหม ส่วนลำแล้วเสียว่าเป็นโรคกระเพาะไตซะทีนี่ เออ มันบ่เข่าปอดแล้วมันเข่าในกระเพาะไปแล้ว คอยปากกว้างก็โมไหมเนาะ เอา เบากันว่าหัวกันมวนเบากันไปแน่แย่กันไปน้ำน้อยแม่เนาะยกที่แหลกแห่ที่หมานใบอ้อยกคู่เห็ดตามมีดขีดตามคล้องเป็นหลักการธรรมดาของหมอลองหมอลำเกินหันสูงลงหันตำยกหาอ้อย่อหาคู่สมบูรณ์ปักไฟพร้อมทั้งมยุรี ดาวกระจายดีอกดีใจน้อยแม่มาเมอนี่มือสิบนิ้วของบุคาสมบูรณ์ปักไฟพร้อมทั้งทีมงานมยุรี ดาวกระจายขอกราบนมัสการผ่านไปถึงพระเดชพระคุณเจ้าผู้เป็นประมุขประธานทั้งไฟสงฆ์แล้วก็ต่อรองกันลงมาขอกราบคารวะผ่านไปถึงเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเฮือนปูตาอาหักรักบ้านรักเมืองที่ปกปักรักษาพี่ดองเฮ้าเช่าเสาเดียวพี่ดองเฮ้าเช่าบ้านไส้งามนะครับผมอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์และกบ้านใกล้ชิดติดเคียงหรือทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาเบอร์สุขูสุคนที่ได้ไปหาว่าจ้างนะครับสมบูรณ์ประไพพร้อมทั้งมยุรี ดาวกระจายได้มาซอยการซอยงานได้มาตุ่มมาโฮมใส่กองบุญกองกลกุศลนะครับผมมือนี้สมบูรณ์ประไพมยุรี ดาวกระจายดีอกดีใจเด้อแม่เด้อแม่ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อที่มาให้ลูกเด้อ ลูกสิกองข้อได้บ่ละแม่เอ้าเจ้าของมาไล่อยู่ทางซ้ายพี่ตัวนี้ โอ้ยเจ้าพ่อเราประสบตาคอยละแม่เนาะ มันมีแก้มให้บายอยู่บ่แม่มันคือจอยแห้งแท้ นี่ เฮ้ย ว่าไปหยังดอกแม่ลูกจับมันเสื่องกันก็ได้ดอกเงินสองใบเนี่ยมันออกแม่แพ้ลูกก็ได้ดอก เอา ฟ้าออกแม่แพ้ลูกฟ้า จับเงินเชื่องกันก็ เฮ้ยขอบคุณขอบคุณเด้อแม่สอนเด้อเออเห็นสองงานเลยเนาะแม่เนาะ ผมดกดำสลวยสวยเก๋ได้แม่ก่อย คนจะได้มาเท่าบ่เปลี่ยนแต่แม่แต่หุ่นดีไปหนาหลังกับบ่งอมหลังกับบ่กอง เออเสียเนี่ยแต่แต่ยังจุกจักจุกจักถละเนาะแม่เนาะพื้นมันต่ำต่ำสูงสูงเนาะ ให้อายุมันกวันยืนได้แม่เด้อเป็นกำลังใจให้ลูกให้เต้านะครับผมเบิ่งแย่งลูกเบิ่งแย่งเต้า